ค่ะก็สวัสดีท่านผู้รับใช้แล้วก็พี่น้องทุกท่านนะคะขอบคุณพระเจ้าสำหรับวันนี้วันหนึ่งที่พระเจ้าทรงจัดเตรียมให้คุณโยเซฟอ่านพระคำที่ส่งเข้าไปนะคะ
ลูกาบทที่ 5 ข้อที่ 1 ถึงข้อที่ 10 ต่อมาขณะที่พระองค์ทรงยืนอยู่บนฝั่งทะเลสาบเยนเนซาเรตและฝูงชนกำลังเบียดเสียดพระองค์เพื่อฟังพระวจนะของพระเจ้านั้น พระองค์ทอดพระเนตรเห็นเรือสองลำจอดอยู่ที่ริมฝั่งทะเลสาบ แต่ชาวประมงขึ้นจากเรือและกำลังซักอวนอยู่ พระองค์จึงเสด็จลงเรือลำหนึ่ง ซึ่งเป็นเรือของซีโมน ทรงขอให้เขาถอยออกไปจากฝั่งหน่อยหนึ่ง และพระองค์ประทับลงสอนฝูงชนจากเรือลำนั้น เมื่อพระองค์สอนเสร็จแล้ว จึงตรัสกับซีโมนว่า จงถอยออกไปในน้ำลึก แล้วหย่อนอวนลงจับปลา ซีโมนตอบว่า อาจารย์ เราทอดอวนมาตลอดทั้งคืนแล้วไม่ได้อะไรเลย แต่ข้าพเจ้าก็จะหย่อนอวนลงตามคำของท่าน เมื่อพวกเขาหย่อนอวนลงแล้วก็จับปลาได้จำนวนมาก จนอวนของเขาเริ่มปริ พวกเขาจึงทำสัญญาณบอกเพื่อนๆที่อยู่ในเรืออีกลำหนึ่งให้มาช่วย พวกเขาก็มา และได้ปลาเต็มเรือทั้งสองลำจนเรือเพียบ เมื่อซีโมนเปโตรเห็นอย่างนั้นแล้ว ก็ทรุดตัวลงที่เข่าของพระเยซูทูลว่า นายเจ้าข้า ขอให้ไปให้ห่างจากข้าพเจ้าเถิด เพราะว่าข้าพเจ้าเป็นคนบาป เนื่องจากเขากับคนทั้งหลายที่อยู่ด้วยกันประหลาดใจ เรื่องปลาที่เขาจับได้นั้น ยากอบและยอห์นบุตรเซเบดี ซึ่งเป็นเพื่อนร่วมอาชีพกับซีโมนก็ประหลาดใจเหมือนกัน พระเยซูตรัสกับซีโมนว่า อย่ากลัวเลย ตั้งแต่นี้ไปท่านจะเป็นผู้จับคน สุภาษิตบทที่ 8 ข้อที่ 22 พระยาเวห์ทรงให้กำเนิดข้าพเจ้าแล้ว เมื่อทรงเริ่มงานของพระองค์ ข้าพเจ้าเป็นสิ่งแรกในพระราชกิจโบราณของพระองค์ สุภาษิตบทที่ 10 ข้อที่ 22 ถึงข้อที่ 24 พระพรของพระยาเวห์ทำให้มั่งคั่ง และพระองค์ไม่ได้ทรงเพิ่มความโศกเศร้าเข้ากับพระพร คนโง่ทำความผิดเหมือนการเล่นสนุก แต่คนที่มีความเข้าใจก็เพลิดเพลินกับปัญญา สิ่งที่คนอธรรมกลัวมันจะมาถึงเขา แต่สิ่งที่คนชอบธรรมปรารถนา พระองค์จะประทานให้ อิสยาห์บทที่ 32 ข้อที่ 15 ถึงข้อที่ 20 จนกว่าจะทรงเทพระวิญญาณจากเบื้องบนลงมาบนเรา แล้วถิ่นทุรกันดารจะกลายเป็นสวนผลไม้ และสวนผลไม้นั้นจะถือเสมือนว่าเป็นป่า แล้วความยุติธรรมจะอาศัยอยู่ในถิ่นทุรกันดาร และความชอบธรรมพักอยู่ในสวนผลไม้ ผลงานของคนชอบธรรมจะเป็นสันติสุข และผลลัพธ์ของความชอบธรรมคือความเงียบสงบและความวางใจเป็นนิจ ชนชาติของข้าพเจ้าจะอาศัยในที่อยู่แห่งสันติสุขในบ้านเรือนปลอดภัย และในที่พักสงบ แม้ป่าพังทลายเมื่อลูกเห็บตก และเมืองจะยุบลงอย่างสิ้นเชิง ความสุขจะมีอยู่กับพวกท่านที่หว่านอยู่ข้างห้วงน้ำทั้งปวง ผู้ปล่อยให้ตีนวัวและตีนลาอยู่อย่างอิสระ ลูกาบทที่ 6 ข้อที่ 38 จงให้เขาและพวกท่านจะได้รับด้วยแบบยัดสันแน่นพูนล้นเต็มหน้าตักของท่าน เพราะว่าเมื่อท่านตวงให้เขาเท่าไร ท่านก็จะได้รับการตวงกลับคืนไปเท่านั้นเช่นกันครับ
ค่ะขอบคุณมากวันนี้ก็จะแบ่งปันในหัวข้อที่บอกว่าการอัศจรรย์การอัศจรรย์เกิดขึ้นกับผู้เชื่อหรือลูกของพระเจ้าได้ทุกเวลาถ้าเราให้ความสำคัญกับการอัศจรรย์ถ้าเราเชื่อในเรื่องการอัศจรรย์เรื่องหมายสำคัญไม่เพียงแต่เราเชื่อเรื่องความขยันขันแข็งของเรา ตรงนั้นก็เป็นสิ่งที่ดีที่เราจะต้องเป็นคนขยันแล้วก็รับผิดชอบการดำเนินชีวิตของเราการทำการทำงานทำอาชีพประกอบอาชีพเราต้องขยันขันแข็งด้วยเมื่อเราทำส่วนของเราขยันแล้วทำเต็มที่แล้วสิ่งหนึ่งที่เราจะต้องมีก็คือเรื่องความเชื่อเรื่องการอัศจรรย์เรื่องหมายสำคัญเรื่องฤทธิเดชเพราะว่าถ้าเราเชื่อพระเยซู พระเยซูเป็นพระเจ้าพระองค์มีฤทธิเดชพระเยซูคริสต์ทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้าที่ทรงครอบครองเหนือแผ่นดินโลกและทรงพระชนอยู่ในทุกวันนี้เพราะฉะนั้นเมื่อพระเยซูคริสต์ปรากฏในที่พระองค์เสด็จทำพระราชกิจฝูงชนจะเบียดเสียดกันไปฟังพระคำถ้าเราหิวกระหายเหมือนฝูงชนนี้พระเจ้าจะให้เราได้พบกันอัศจรรย์วันนี้เราก็ต้องมาตรวจสอบว่าเราหิวกระหายหาพระเจ้าไหมหิวกระหายต้องการการช่วยเหลือจากพระเยซูคริสต์ไหมหรือเราหิวกระหายเรื่องการอัศจรรย์ไหมคือการใช้ความเชื่อเชื่ออะไรก็เชื่อพระคำถ้าเรากระหายการอัศจรรย์กระหายเรื่องเหนือธรรมชาติเรื่องการอัศจรรย์หมายสำคัญเราจะต้องเป็นคนที่รักในการอ่านพระคำของพระเจ้าฟังพระวจนะคำของพระเจ้ารักพระคำของพระเจ้ามากๆนะฮะไม่ใช่ไปรักสิ่งอื่นมากหรือรักโลกสิ่งของในโลกการอัศจรรย์ที่แท้จริงก็คือการที่เราหิวกระหายหาพระคำเพราะว่าพระคำจะพูดถึงสิ่งที่พระเจ้าทำพระคำของพระเจ้าเป็นมรดกของเราพระคำของพระเจ้าเป็นความเชื่อของเราพระคำของพระเจ้ามีชีวิตเป็นฤทธิเดชเพราะฉะนั้นนะคะสิ่งที่เราอยากจะได้แต่ละวันอยากจะรับทุกวันก็คือพระคำขอบคุณพระเจ้าสำหรับพี่น้องช่องทีมข่าวดีที่เราให้ความสำคัญกับการตื่นขึ้นมาสิ่งแรกที่เราต้องการก็คือหิวกระหายฟังพระคำหิวกระหายในการที่เราจะเข้ามาอธิษฐานแล้วก็นมัสการแล้วก็รับพระคำเพราะเราเป็นคนรักพระเจ้า เราจะต้องอุทิศตัวอุทิศตนจ่ายราคาแทนที่เราจะหลับต่อไปเราก็รีบตื่นขึ้นมากลัวไม่ทันความกระหายนี่แหละจะทำให้ท่านเติบโตแล้วก็พบการอัศจรรย์สักวันหนึ่งเรากระหายหาพระคำไหมอย่างแท้จริงไหมถ้าเราหิวกระหายพระคำเราจะได้สิ่งที่พระคำของพระเจ้ามีให้เราเพราะฉะนั้นต้องจ่ายราคาเรารู้แล้วว่าตารางเวลาในการที่เราจะเข้ามารับพระคำกระหายหาพระคำรับฟังพระคำเราจะต้องกระหายลงตารางไว้แล้วก็ตื่นขึ้นมาเราจะต้องจัดการกับอุปสรรคปัญหาต่างๆเพื่อเราจะได้เข้ามาทันเวลารับถ้อยคำรับคำอวยพรนี่ท่าทีของเราต้องกระหายถ้าเรากระหายเราจะเติบโตเราจะมั่นคงเราจะพบการอัศจรรย์แน่นอนฉันเห็นหลายคนนะคะเมื่อเขากระหายหาพระเจ้ายิ่งกว่ากระหายสิ่งใดในโลกนี้เราจะรับพระพรจริงๆเหมือนฝูงชนมวลชนที่เขายอมที่จะอุทิศตัวอุทิศตนพระเยซูอยู่ที่ไหนเขาก็อยากจะฟังถ้อยคำของพระเยซูคริสต์พระคำของพระเจ้าอยู่ที่ไหนทำให้เราเนี่ยตื่นเต้นไม่ใช่บอกว่าเราจะมีรายการฟังเทศนาอ่านพระคำนมัสการอธิษฐานทุกคนก็บอกว่าไม่ว่างถ้าเราไม่กระหาย เราจะไม่พบพระเจ้าถ้าเราไม่กระหายหาพระเจ้าเราจะไม่ได้อิ่มเราจะไม่ได้พบนะฮะความกระหายเนี่ยมันมากกว่าการหิวเราถึงขั้นไหนละกระหายพระคำมันมากกว่าการที่เราหิวหรือที่เราเฉยเฉยเฉยชาไม่ได้ใส่ใจสนใจไม่ได้ตื่นเต้นกับพระคำถ้าวันไหนมีการเรียนพระคำมีการสอนพระคำจะไปสายๆอย่างอื่นเราตรงเวลาแต่ว่าการที่เราจะได้ยินได้ฟังพระคำของพระเจ้ามันต้องขึ้นอยู่กับความกระหายถ้าเราเป็นคนป่วยคนป่วยเนี่ยไม่ได้กระหายอาหารนะคะมีแต่เครียดมีแต่ทุกข์มีแต่ทานอาหารไม่ได้แต่สำหรับคนที่ปกติเขาก็จะต้องการอาหารเพราะฉะนั้นเราเช็คดูว่าเราหิวกระหายไหมเราหิวพระคำไหมเรากระหายพระคำไหมเราสนใจอาหารฝ่ายวิญญาณมากน้อยแค่ไหนเราตื่นเต้นไหมหรือเราเริ่มเบื่ออาหาร ถ้าเราเบื่ออาหารก็ฝ่ายวิญญาณของเราน่าจะมีปัญหาแล้วขอพระเจ้าเมตตาเราหลายคนเลยทีเดียวเขากล้าจ่ายราคาที่จะฟังพระคำสมัยเราไม่เชื่อพระเจ้านะคะเราจ่ายราคาเพื่อไปดูคอนเสิร์ตไปดูละครไปดูงานต่างๆก็จ่ายราคาซื้อบัตรเท่าไหร่ก็กล้าแต่พอพระคำเราไม่กล้าลงทุนบางคนไม่กล้าลงทุนซื้อพระคัมภีร์เองด้วยซ้ำไปถ้าคุณเห็นคุณค่าคุณจะรักพระคำคุณจะกระหายหาพระคำคุณจะเห็นพระคำเนี่ยโอ้ และฉันยังประทับใจชาวจีนที่เขาถูกขัดขวางไม่ให้อ่านพระคำไม่ให้มีพระคำ แต่เมื่อเขาได้รับเห็นพระคัมภีร์น้ำตาไหลเอาไปกอดเอาไปอ่านแย่งชิงกันยิ่งกว่าทรัพย์สมบัติใดๆวันนี้ถ้าพระคัมภีร์วางอยู่ข้างๆกองเงิน <laughs> นี่เรื่องตลกระหว่างพระคำกับเงินคุณจะเลือกอะไรก่อนอันนี้ก็ไปคิดเป็นการบ้านถ้าเลือกพระคำเขาเรียกว่ากินได้ยาวถ้าเลือกเงินก้อนนั้นเงินหมดเมื่อไหร่แล้วก็มันมีเวลาหมดฟังดีๆคนที่มีเงินเงินของเรามีปีกมันบินไปเมื่อไหร่ก็ได้แต่ถ้าเราสะสมพระคำพระพรเพียบฮาเลลูยาพระพรในเรื่องสุขภาพพระพรเรื่องการอัศจรรย์หมายสำคัญสิ่งที่ไม่มีก็จะมีขึ้นเวลาเราเผชิญภัยเจอปัญหาอุปสรรคพระเจ้าบอกว่าพระคำของพระเจ้าเป็นฤทธิเดชพระคำของพระเจ้าจะปกป้องเราเป็นรั้วรอบขอบชิดมารซาตานก็แตะต้องเราไม่ได้ผีไม่กลัวบ้านใหญ่ไม่กลัวคนมีเงินเยอะมันจะฆ่าทิ้งเมื่อไหร่ก็ได้แต่มันจะกลัวคนที่มีพระคำเชื่อพระคำเพราะว่าเขาจะมีการอัศจรรย์มีฤทธิเดชปกครองผีก็ได้ขับผีก็ออกมีคนเชื่อที่ไหนหมายสำคัญจะเกิดขึ้นขับผีก็ได้รักษาโรคก็ได้มีเงินก็ได้รวยเมื่อไหร่ก็ได้แล้วไม่ตกนรกด้วย เพราะฉะนั้นกระหายหาพระคำอย่าให้มารซาตานเนี่ยหลอกเราสำเร็จนะไปทำสิ่งนั้นสิ่งนี้ไปทำสิ่งนี้สิ่งนั้นมันก็หลอกเราไปตายเราต้องขับผีพระคำของพระเจ้าจะทำการอัศจรรย์เมื่อคนนั้นหิวกระหายพระคำ พระคำจะทำการอัศจรรย์ในชีวิตของคนหิวกระหายเพราะฉะนั้นอย่าเบื่อหน่ายพระดำรัสของพระเจ้าหิวกระหายหาพระคำพระเจ้าอ่านด้วยความเชื่ออ่านด้วยใจเปิดรับพระคำก็คือหิวกระหายนั่นแหละถ้าไม่หิวอ่านไปก็อย่างนั้นอย่างนั้นแหละเหมือนคนรับประทานอาหารไม่หิวก็คือก็ไม่กินเลยบางทีต้องกระหายต้องหิวต้องกระหายอาหารฝ่ายจิตวิญญาณก็คือเราจะอ่านพระคำรับพระคำเพื่อเราจะรับพระพรหิวกระหายพระคำเมื่อไหร่รอรับได้เลยพระคำจะทำการอัศจรรย์ในชีวิตของท่านเราต้องอ่านพระคำทุกวันเราต้องมีพระคำทุกวันเราต้องรับพระคำทุกวันด้วยความเชื่อพระคำเป็นอาหารนะคะพระคำเป็นอาหารทิพย์พระคำเป็นอาหารจิตวิญญาณเมื่อเราอ่านพระคำเมื่อเราเชื่อพระคำเมื่อเรารับพระคำพระเจ้าจะอวยพรจิตวิญญาณของเราเราจะมีสุขภาพฝ่ายวิญญาณที่แข็งแรงถ้าจิตใจถ้าจิตวิญญาณเราเข้มแข็งก็ไม่น่าเป็นห่วงนะอย่างอื่นเราจะต่อต้านยุทธอุบายของมารได้เราจะต่อสู้กับมารได้อย่างองอาจเพราะฉะนั้นถ้าเราให้ความสำคัญกับจิตวิญญาณกับเรื่องฝ่ายวิญญาณจิตวิญญาณของเรานะคะเป็นตัวจริงตัวแท้ถ้าจิตวิญญาณของเราออกจากร่างเมื่อไหร่ร่างกายของคุณก็เป็นดิน ร่างกายของเราก็เปื่อยเน่าแล้วกลายเป็นดินเพราะฉะนั้นเราให้ความสำคัญกับพระวจนะเรากำลังให้ความสำคัญกับอาหารจิตวิญญาณเรากำลังให้ความสำคัญกับการอัศจรรย์พระเจ้าจะเป็นคนต่ออายุให้กับเราให้เราใส่ใจเรื่องการอ่านพระวจนะการเชื่อพระคำการให้ความสำคัญกับกระหายหาพระวจนะให้ความสำคัญกับเรื่องจิตวิญญาณจิตวิญญาณของเราจะต้องมีสุขภาพจิตมีสุขภาพร่างกายฝ่ายวิญญาณที่แข็งแรงก็ต้องขึ้นอยู่กับว่าจิตวิญญาณของเราเข้มแข็งนะไหมถ้าจิตวิญญาณของท่านเข้มแข็งจิตวิญญาณของเราได้รับการอวยพรได้รับความเจริญเติบโตสุขภาพฝ่ายวิญญาณเราแข็งแรงเรากำลังให้ความสำคัญกับจิตวิญญาณจิตวิญญาณเข้มแข็งจะแบกพระพรได้จะรับพระพรได้ให้คุณโยเซฟอ่านสุภาษิตบทที่8ข้อ22สุภาษิตบทที่8ข้อ22ดู
สุภาษิตบทที่ 8 ข้อที่ 22 พระยาเวห์ทรงให้กำเนิดข้าพเจ้าแล้ว เมื่อทรงเริ่มงานของพระองค์ ข้าพเจ้าเป็นสิ่งแรกในพระราชกิจโบราณของพระองค์ครับ
สุภาษิตบทที่10ข้อ22
สุภาษิตบทที่ 10 ข้อที่ 22 พระพรของพระยาเวห์ทำให้มั่งคั่ง และพระองค์ไม่ได้ทรงเพิ่มความโศกเศร้าเข้ากับพระพรครับ
สุภาษิตบทที่8ข้อ22บอกกับเราว่าถ้าพระเจ้าให้กำเนิดเรานั่นคือพระราชกิจของพระเจ้าเราเกิดจากพระเจ้าเราจึงหิวกระหายหาพระเจ้าพระเจ้าตรัสโลกนี้เกิดพระเจ้าสร้างโลกนี้เราเป็นฝีพระหัตถ์ของพระเจ้าเราจึงต้องสนใจพระเจ้าสนใจพระคำสนใจผู้สร้างผู้ให้กำเนิดผู้ให้ชีวิตผู้ที่ประทานชีวิตเราเป็นฝีพระหัตถ์ของพระเจ้าเราต้องสนใจพระเจ้าสิคะนะแม้แต่คนในโลกนี้ใช่ไหมถ้าลูกของเราที่เราเลี้ยงมาเนี่ยเขาไม่สนใจบิดามารดาเนี่ยเขายังถูกสาปแช่งเลยจะบอกให้ถ้าเราเป็นคนที่สนใจพระเจ้าสนใจพระคำเชื่อฟังพระคำหิวกระหายอยากได้ยินเสียงของพระองค์อยากได้ยินพระคำอยากรับพระคำหิวกระหายค่ะถ้าเราหิวกระหายเรากำลังหิวกระหายอยากจะพบพระเจ้าพระเจ้าจะโปรดปรานเราพระเจ้าจะยิ้ม และสุภาษิตบทที่10ข้อ22อ่านอีกรอบ
ครับสุภาษิตบทที่ 10 ข้อที่ 22 พระพรของพระยาเวห์ทำให้มั่งคั่ง และพระองค์ไม่ได้ทรงเพิ่มความโศกเศร้าเข้ากับพระพรครับ
เพราะฉะนั้นขอให้เราที่จะให้ความสำคัญเกี่ยวกับการหิวกระหายเราต้องไปตรวจสอบนะชีวิตของเราว่าเราหิวกระหาย เราต้องการเรามีชีวิตที่รักพระเจ้าความหิวกระหายมันเกี่ยวข้องกับที่เรารักพระเจ้านะคะไม่ได้หิวเพราะพรเรารักพระเจ้าจริงไหมเราต้องการพบพระเจ้าจริงไหมเราชื่นชมยินดีที่อยากจะได้ยินเสียงพระเจ้าอยากจะใกล้ชิดกับพระองค์จริงๆไหมหรือเราแกล้งมาทำดีกับพระเจ้าเพื่อพระเจ้าจะได้อวยพรเราเราต้องรักพระเจ้าด้วยน้ำใสใจจริงเราคงเคยทราบดีใช่ไหมคะว่าบางทีตามภาษาเด็กถ้าเขาอยากจะได้เงินจากพ่อแม่เขาจะเริ่มมาอ้อนดีดาพอได้เงินไปแล้วเงียบแต่พอต้องการอีกก็ทำเหมือนเดิมอีกบางทีเด็กเขาก็คิดว่าพ่อแม่เนี่ย <laughs> ไม่รู้พฤติกรรมของเขาแต่ความผูกพันของเขาอาจจะมีกับพ่อแม่จริงๆแต่เนื่องจากว่านิสัยเด็กเขาก็เลยเชื่อไว้วางใจพ่อแม่แบบเด็กๆเขาก็ไม่ได้คิดมากคือหิวก็ร้องต้องการก็มาเอา สำหรับพระเจ้าที่เราเติบโตเป็นลูกของพระเจ้าเราต้องรักพระเจ้าด้วย เชื่อฟังพระเจ้าด้วยเขาเรียกว่าจริงใจใจจริงกับพระเจ้าด้วยรักคนที่รักพระเจ้ากับคนที่เชื่อพระเจ้าก็คนละอย่างนะแตกต่างคนที่รักพระเจ้าและก็เชื่อพระเจ้าแล้วก็รักพระเจ้าก็จะดำเนินชีวิตแตกต่างกับคนที่เชื่อเฉยๆแต่ไม่ได้รักพระเจ้า เชื่อเพราะผลประโยชน์เชื่อเพราะพระเจ้าจะอวยพรเรา มันก็แตกต่างคนที่รักก็คือแม้ว่าจะพระเจ้ายังไม่ได้อวยพรเราเราก็ยังจะสัตย์ซื่อเราก็ยังจะรักพระเจ้าเขาก็ไม่ได้คิดมากเขาจะสัตย์ซื่อเขาจะรักพระเจ้าเสมอต้นเสมอปลายหิวกระหายตื่นเต้นไม่ได้จืดชืดไม่ได้เฉื่อยช้าไม่ได้เฉื่อยชาไม่ได้ทำตามเนื้อหนังแต่เขาจะถ่อมใจแล้วก็ผูกพันกับพระเจ้าให้เกียรติพระเจ้าเสมอเพราะฉะนั้นก็ขอให้เราเนี่ยนะคะรักพระเจ้าเชื่อฟังพระเจ้านี่คือความหิวกระหายที่เราจะต้องมีต่อพระเจ้าทำไมเราเชื่อฟังพระคำทำไมเราต้องการพระคำเพราะเรารักพระเจ้านะบางคนไม่ได้อ่านพระคัมภีร์เลย เราจะบอกว่าเรารักพระเจ้าได้ยังไง พูดเรื่องอธิษฐานยิ่งน่าเบื่อหน่าย ถ้าไปทำงานโอ้ได้ ไม่ได้บอกว่าเราต่อต้านงานนะคะ แต่การที่เรารักใครเราอยากจะอยู่ใกล้คนนั้นอยากคุยอยากพบอยากเห็นอยากเจออยากได้ยินเสียงเป็นแกะที่มีผู้เลี้ยง นะฮะ เรามีพระเจ้าเป็นผู้เลี้ยงที่ดี เรารักพระองค์ไหมถ้าเรารักพระองค์เราก็ต้องการพบพระองค์เราก็ต้องให้ความสำคัญกับพระองค์ ให้ความสำคัญกับพระคำคือให้ความสำคัญนั่นแหละให้ความสำคัญกับพระเจ้าเราจึงให้ความสำคัญกับพระคำได้ ให้ความสำคัญก็คือเรารักพระเจ้าเราก็เลยตื่นเต้นทุกครั้งที่จะพบพระเจ้าและพระเจ้าเนี่ยจะให้เราเนี่ยพบการอัศจรรย์พระเจ้าจะอวยพรเราแน่นอนพระเจ้าจะมีบางครั้งที่พระเจ้าจะทดสอบความเชื่อเราแต่พระเจ้าไม่ได้หนีไปไหนหรอกพระเจ้าก็เล่นซ่อนหากับเราดูว่าเราจะเรียกหาพระเจ้าไหมดูว่าเราจะทิ้งพระเจ้าไหมดูว่าเราจะใจออกห่างไหม เมื่อพระเจ้ายังไม่ได้ตอบคำอธิษฐานของเรา เรื่องนี้ก็มันเกี่ยวข้องกับความรักมันเกี่ยวข้องกับความผูกพันมันเกี่ยวข้องกับการที่เราได้รักพระเจ้าไปแล้วได้เชื่อพระเจ้าแล้วเราก็รักพระเจ้าแล้ว เราก็จะสัตย์ซื่อเพราะฉะนั้นคนที่แต่งงานกันฟังดีๆคุณต้องรักแล้วก็เป็นน้ำพระทัยไม่ใช่ว่ารักแบบกิเลสตัณหาพอหมดรักหมดกิเลสตัณหาแต่งงานเพราะความสงสารและหลังจากนั้นถ้าคุณหมดความรักหมดความรักแบบนั้นคุณก็จะเบื่อกันคุณก็จะทิ้งกัน นี่คือความรักแบบเนื้อหนังนี่คือความรักแบบราคะนี่คือความรักแบบโลกความรักของพระเจ้า รักอากาเป้โอ้ไม่รู้จะอธิบายยังไง ไม่ว่าจะสุขจะทุกข์ไม่ว่าจะยากลำบากไม่ว่าจะเผชิญอะไรก็แล้วแต่ก็ยังจะรักเมตตากับความรักถ้าแต่งงานด้วยความเมตตาสงสารหมดความเมตตาเมื่อไหร่ก็จากกันไปเนี่ยความรักที่ให้กันเนี่ยมันก็เป็นแค่ราคะแต่ความรักที่มาจากพระเจ้าและรักด้วยน้ำใสใจจริงนะมันมากกว่าความเมตตานะคะก็ให้เราเข้าใจในเรื่องนะความรักที่เรารักพระเจ้าเราตื่นเต้นกับพระเจ้าเราต้องการพบพระเจ้าเรากระหายหาพระเจ้าเหมือนฝูงชนเนี่ยเบียดเสียดกันอยากฟังพระคำ และไม่ได้สนใจด้วยซ้ำว่าพระองค์จะเลี้ยงอาหารไหมเมื่อพระองค์ไปที่ไหนฝูงชนก็เบียดเสียดต้องการได้ยินพระคำจนลืมอาหารการกินจนลืมเรื่องเนื้อหนังตื่นเต้นกับพระคำจนสาวกเป็นห่วงเรื่องเนื้อหนังของประชาชนที่มาฟังพระเยซูสอนนะฟังถ้อยคำที่พระเยซูสอนบอกว่าพระองค์มันมืดแล้วนะมันค่ำแล้วนะที่นี่ก็ไม่มีอาหารนะปล่อยเขาไปหาอาหารไปกินอาหารเถอะพระเยซูจึงสั่งสาวกกลับไปอย่ามาหาสั่งพระเจ้าพระเจ้าสวนกลับจงเลี้ยงดูเขานี่พระเจ้าต้องการให้เรารู้ว่าพระเจ้าเนี่ยทำการอัศจรรย์ได้ท่ามกลางสถานการณ์ที่ไม่มีอะไรขอเพียงให้เรากระหายพระเจ้าจะเลี้ยงดูเรากระหายหาพระเจ้าหิวกระหายหาพระเจ้ารักพระเจ้านั่นเองเชื่อฟังอยากได้ยินเสียงพระเจ้าเรารักพระเจ้าถึงขั้นนี้หรือยัง นะคะพี่น้องก็น่าจะตรวจสอบจิตวิญญาณของตัวเองได้ หลายครั้งเราไม่ได้ใส่ใจสนใจสิ่งที่พระเจ้าพูดกับเราแต่เราไปสนใจพระพรที่พระเจ้าจะให้กับเราวันนี้เราต้องกลับใจใหม่เราต้องรักพระคำเราต้องรักพระเจ้าเราต้องเชื่อฟังพระเจ้าเราต้องผูกพันกับพระเจ้า และเราจะสนุกไปกับพระเจ้าแม้ว่าเราจะเผชิญอะไร เราจะทั้งมีความรักทั้งผูกพันทั้งสัตย์ซื่อทั้งเชื่อฟังนี่คือคนที่เชื่อและคนที่รักพระเจ้าก็จะเป็นสิ่งที่ปรากฏขึ้นก็คือหิวกระหายต้องการพระเจ้าวันยังค่ำแม้ว่าจะเผชิญกับอะไรก็แล้วแต่นะคะบางทีเราฟังพระคำของพระเจ้ากำลังเข้าด้ายเข้าเข็มไม่ได้สนใจพระคำตอนนี้ห่วงงานละทุกคนก็รีบเร่งเราไม่รู้หรือว่าพระคำจะทำให้เราได้พบการอัศจรรย์ เมื่อเราฟังเราจะเกิดความเชื่อเมื่อเราฟังพระคำของพระเจ้าจะทำการอัศจรรย์ในชีวิตของท่านบางทีท่านรีบเร่งแล้วก็ไปทำเองท่านอาจจะเจอผีก็ได้มันสกัดกั้นเรามันเป็นศัตรูที่ขัดขวางการเงินการงานหรือสุขภาพของเราด้วยซ้ำไปวันนี้ใครก็แล้วแต่ที่หิวกระหายหาพระเจ้าหิวกระหายหาพระคำอดทนฟังพระคำแล้วก็ด้วยความรักไม่ใช่อดทนแบบฝืนใจแล้วก็บ่นในใจนะคะโอ้การที่เรารักพระเจ้าเราจะเชื่อฟังพระเจ้าเราจะต้องการพระเจ้าเราจะอยากอยู่กับพระเจ้าเราจะอดทนต่อความยากลำบากเราจะแตกต่างจากคนที่ไม่หิวกระหายแน่นอน ข้าแต่พระบิดาเจ้าขอพระองค์อวยพรเราที่เราจะมีใจที่รักพระองค์จนเราต้องพูดคำนี้ว่าเราขาดจากพระองค์ไม่ได้เราต้องการพระองค์วันยังค่ำ เรารู้ว่าพระเจ้าเท่านั้นที่รักเราและเราต้องการพระองค์แม้ว่าเราจะเดินในหุบเขาเงามัจจุราชแต่พระองค์จะไม่มีวันทอดทิ้งเรามนุษย์อาจจะทิ้งเราเมื่อเราไม่มีอะไร แต่พระเจ้าจะไม่มีคำว่าทอดทิ้งเราพระองค์จะรักเราสัตย์ซื่อกับเราคอยปกป้องเรา สรรเสริญแล้วขอบคุณพระเจ้าวันนี้ขอพระเจ้าอวยพรท่าทีของเราที่เราจะไม่เฉยชากับพระองค์เราจะร้อนรนเราจะหิวกระหายเราจะตื่นเต้นกับพระองค์เราจะต้องการได้ยินเสียงของพระเจ้าเราจะอธิษฐานเราจะสื่อสารกับพระเจ้าเราจะอ่านพระวจนะเราจะยินดีในการปฏิบัติรับใช้พระองค์ด้วย สรรเสริญเราขอบคุณพระเจ้าและเราก็จะเห็นว่าการอัศจรรย์จะเกิดขึ้นกับคนเหล่านั้นกับคนที่หิวกระหายเบียดเสียดเบียดเพื่อที่จะแย่งชิงพระคำหลักพระคำหิวกระหายเราขอบคุณพระองค์เรามอบซึ่งกันและกันไว้กับพระเจ้าในพระราชนามพระเยซูคริสต์เอเมนพระเจ้าอวยพรค่ะ
พระเจ้าอวยพรพูดเลยค่ะ
พระเจ้าอวยพรอาจารย์
ครับ
ชาโลมชาโลม
นะคะชาโลมชาโลมค่ะ
ค่ะ
พระเจ้า
ค่ะ